ได้นะครับโอเค ก็ทำให้ที่คุณคุณคุณนุกเกริ่นมานะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ทางคุณชลิตาได้ได้พูดถึงเรื่อง Product ตัวใหม่ที่ที่เรา เข้าประเด็นหลักของวันนี้เลยละกัน
อยากจะเริ่มจากทางทีมข่าวอยากมีท่านไหนซักถามผู้บริหารพร้อมตอบหมดเลยค่ะเริ่มต้นได้เลยนะคะ
นะครับ
ก่อนอื่นอยากขอทราบถึงภาพรวมอะค่ะของธุรกิจอะค่ะในปีที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตอะค่ะว่าทางเอ่อ Hi kool เองเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ
แบบรวม
เดี๋ยวครับเอาเอ่อภาพรวมนะครับในในในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจากที่เราทราบกันดีมีสถานการณ์เรื่องของโควิดเข้ามานะครับก็ผมเข้าใจว่ามันเป็นทุกคนอาจจะเริ่มชินนะณวันนี้นะครับแต่ในเมื่อปี หกสี่ เนี่ยสถานการณ์มันก็ยัง มีความวิตกกังวลเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าด้วยยอดขายของเราครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราทำยอดขายได้อยู่ที่หกร้อยห้าสิบล้านบาทนะครับก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประมาณ สามหรือ สี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับตัวเลขอาจจะไม่บวกลบนิดหน่อย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับเราเราเรามองนะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดเองอะไรเงี้ยครับก็จะเริ่มคลี่คลายทุกคนมีความไม่ไม่ได้หมายถึงว่าตัวเลขน้อยลงนะครับหมายถึงว่าทุกคนมีความวิตกกังวลที่ที่น้อยลงนะครับแล้วก็ปรับตัวให้เข้าอยู่กับโควิดได้ละนะครับเราเรามองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราสามารถเติบโตเพิ่มขึ้นได้อีกจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะตัวเลขก็จะไปอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดร้อย บวกลบ เจ็ดร้อยสอง เจ็ดร้อยหนึ่ง อะไรประมาณนั้นล้านบาทนะครับโดยผ่านช่องทางทางกลยุทธ์ทั้งออฟไลน์ออนไลน์ฟิล์มอาคารทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยเราคิดว่าปีนี้เราสามารถปี หกห้า เนี่ยครับเราสามารถทำได้อยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านหรือว่าโตจากปี หกสี่ เนี่ยอยู่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมครับ
ช่องทางทางการตลาดในการจัดจำหน่ายณปัจจุบันตอนนี้ค่ะเรามีช่องทางอะไรยังไงบ้างอะคะแล้วจะมีการเพิ่มในอนาคตอีกไหมอะคะ
ปัจจุบันเราก็
เอ่อปัจจุบันเรามีช่องทางจำหน่ายหลักของเราจะผ่านเอ่อตัวแทนจำหน่ายนะครับตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองพัน รายทั่วประเทศไทยนะครับในครอบคลุมเจ็ดกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ทุกๆภาคเนี่ยอยู่ประมาณ สองพัน รายปีนี้เรากลยุทธ์ของเราเนี่ยเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรา บริษัทลีวานิชนะครับผู้ตำแหน่ง Hi kool เนี่ยกับตัวแทนจำหน่ายของเรา สองพัน รายเนี่ยให้มีความสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับตลอดจนถ้าเรามีมองเอ้ยมีเอ่อตัวช่องทางจำหน่ายที่มากขึ้นเนี่ยเราก็พยายามที่จะเพิ่มตัวแทนจำหน่ายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่นะครับตลอดจนเรื่องของฟิล์มอาคารเราก็มองมองฟิล์มอาคารเนี่ยเอ่อหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าฟิล์มกรองแสงเนี่ยมีฟิล์มสำหรับอาคารด้วยนะครับในในปีนี้เออผมว่าตัวอสังอสังหาริมทรัพย์ในแนวราบเนี่ยก็น่าจะเติบโตมากขึ้นมันก็เราก็จะดูจับกลุ่มตลาดนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ ต่างประเทศผมคิดว่าปีนี้เราน่าจะเดินทางได้พอสมควรในครึ่งปีหลังนะครับเราก็จะมีเอ่อพยายามหาตัวแทนจำหน่ายที่ดีนะครับเป็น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 พันธมิตรกับเรานะครับในในภาคพื้นอาเซียนให้มากที่สุดนะครับครับตอนนี้เราก็ก็มีมีมีอยู่ในทั้งพม่าเองหรือว่าทางเวียดนามครับเราก็มีตัวแทนที่ที่มีความแข็งแรงนะครับสามารถขายได้พอสมควรเลยทีเดียวในในภาคพื้นนี้นะครับเลยเลยคิดว่าจริงๆด้วยด้วยปัจจัยหลายๆอย่างนะเนี่ยครับจะคิดว่าเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราสามารถเติบโตได้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
เห็นว่าทางเอ่อ Hi kool เองเนี่ยมีฟิล์มในเรื่องของติดในตัวอาคารด้วย feedback ของฟิล์มในตัวอาคารตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
feedback ของตัวฟิล์มอาคารในปีที่ผ่านมา สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับก็เออจริงๆต้องต้องต้องแจ้งตามตรงใน สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยมีเรื่องของ ผมเรียกว่าความวิตกกังวลในสถานการณ์โควิดค่อนข้างสูงนะครับ มันทำให้มัน ไม่ได้เติบโตมากนักจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะว่าในสองเพราะว่าการที่จะไป service ที่บ้านเนี่ย ต้องมีช่างจากทาง Hi kool ไป วัดและไปติดหลายๆคนอาจจะยังมีความวิตกกังวลพอสมควรสำหรับการมีคนที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยเข้ามาทำงานในบ้าน นะครับเหมือนการล้างแอร์อย่างเงี้ยเราก็ยังเออรู้สึกว่า ไปบ้านเราเองเราก็ยังล้างแอร์เราก็ยังเลื่อนออกไปเนาะนะครับการติดฟิล์มอาคารเนี่ยครับเราก็ยังยัง maintain เท่ากับปี หกสาม ได้อยู่นะครับแต่ผมเชื่อว่าในปี หกห้า เนี่ยถ้าความวิตกกังวลเนี่ยน้อยลงเนี่ยฟิล์มอาคารเนี่ยก็จะเติบโตได้ดีครับผมเป็นเป็น เป็นช่องทางจัดจำหน่ายอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ทำให้เรา ถึง target ที่เราตั้งไว้นะครับผมครับ
อันนี้เราจะมีการไปดีลกับ partner ไหมคะพวกแบบบริษัทที่แบบว่าเขารับสร้างบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับทุกวันนี้มีอยู่ครับแล้วก็เอ่อทั้งจริงๆเรามีเป็น partner กับทั้งสถาปนิกเองหรือว่าร้านขายผ้าม่านเองหรือว่าเอ่อผู้รับเหมารายใหญ่ๆนะครับเราเราก็มีมีเป็น partner กันอยู่นะครับผมครับ
ในส่วนของการดำเนินธุรกิจหรือประชาสัมพันธ์ในส่วนของฟิล์มในอาคารกับฟิล์มติดรถยนต์น่ะค่ะมันค่อนข้างจะแตกต่างกันเรามีเทคนิคยังไงที่จะทำให้แบบว่าคนหันมาสนใจว่าจริงๆแล้ว ติดฟิล์มในอาคารในบ้านเรือนก็จำเป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆการเราเรามีเรามีผ่านทาง marketing นะครับทางทาง Facebook เอง ไลน์ แอดของบริษัทเองนะครับเราพยายามจริงๆผมว่าคนไทยอาจจะยัง ยังอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำไหมว่าจริงๆแล้วเรามีฟิล์มติดรถยนต์เนี่ยมันเรามีฟิล์มสำหรับติดอาคารด้วยนะอะไรเงี้ยทุกคนถ้าเราพูดถึงฟิล์มกรองแสงทุกคนจะนึกไปถึงเรื่องรถยนต์ก่อนเลยอาจจะ ไม่ถึง หนึ่งหรือ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่ที่เรานึกถึงตัวฟิล์มอาคารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อทางการตลาดของเราเองนะครับเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยเราก็จะพยายามสร้างให้ คนเจ้าของคอนโดเจ้าของบ้านเดี่ยวอะไรเงี้ยครับทราบว่าจริงๆนะฟิล์มกรองแสงนอกจากที่มีตัวที่เป็นรถยนต์แล้วเนี่ยมีตัวอาคารด้วยนะ พอติดไปปุ๊บเนี่ย เราสามารถ คำนวณได้ว่าคุณจะคืนสมมติเราสมมตินะครับว่าติดฟิล์มกรองแสงสัก สามพัน บาทอะไรเงี้ยนะครับติดบ้าน สามพัน สามารถประหยัดค่าไฟค่าเครื่องปรับอากาศอะไรเงี้ยภายห้าปีนะคือคุณคืนทุนละอะไรประมาณนี้ครับเราสามารถคนของเอ่อ พนักงานขายเราเนี่ยสามารถคำนวณได้คร่าวๆให้ให้ให้เจ้าของบ้านซึ่งผมว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอยู่นะนะครับผม
หลังจากนี้จะมีการนำเข้านวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่แบบว่าจะมาแบบเหมือนเป็นการสร้างสรรค์ในเรื่องของฟิล์มกรองแสงเพื่อที่แบบว่าให้เรายังคงความเป็นผู้นำ
อืม
ของประเทศอยู่อะค่ะ
ครับ
ค่ะ คือเรื่องนวัตกรรมใหม่นะคะ ปีนี้เราก็ เอ่อเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งชื่อว่า Super Hi kool Beyond Ceramic นะคะ คือจับกลุ่มตลาด High End มากขึ้นนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ที่สามารถ เอ่อที่เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ที่ที่สามารถกันรังสี ไอ อาร์ ได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นับเป็นเซรามิก เจ้าแรกเลยค่ะ ที่สามารถกัน ไอ อาร์ ได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่เรียกว่า Embedded Nano Technology ซึ่งตัวนี้จะผสานกันระหว่าง เอ่อ สารป้องกันรังสี ไอ อาร์ ยู วี แล้วก็ Premium Ceramic ผสานเข้าไปในเนื้อเดียวกันกับ พี อี ที ก็คือแผ่น แผ่นฟิล์มโพลีเอสเตอร์นะคะ ซึ่งทำให้ผลลัพธ์ก็คือทำให้ เอ่อ ฟิล์มกรองแสงเนี่ยสามารถกันความร้อนได้สูง แล้วก็อายุการใช้งานคงทนยาวนานนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าฟิล์มเซรามิกในบ้านเราอ่ะค่อนข้าง ค่อนข้างเป็นเทรนด์ว่าเออผู้บริโภคเนี่ยอยากอยากจะติดฟิล์มเซรามิก เพราะว่าเนื่องด้วยว่าใสเคลียร์แล้วก็สีสวย แล้วก็เออไม่บล็อกสัญญาณ Easy Pass Digital ต่างๆ แต่แต่งวดนี้ Hi kool ได้ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ ซึ่งเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปในท้องตลาดก็คือสามารถ ไม่ใช่แค่เคลียร์ แล้วก็เข้มแล้วก็ กันเอ่อแล้วก็ แค่ Easy Pass ผ่านอย่างเดียวนะคะ คือของเราเนี่ยจะกันความร้อนสูงด้วย ค่ะ คือสามารถกัน ไอ อาร์ ได้สูงถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยก็คือเป็นจุดแตกต่างที่ที่ เหมือน เพิ่มขึ้นมาให้กับฟิล์มเซรามิกอะค่ะ ก็เลยเราเลยตั้งชื่อว่า Beyond Ceramic ก็คือเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปค่ะ
มาในส่วนของการใช้พรีเซนเตอร์บ้างเห็นว่าเราได้มีการให้คุณดีเจเพชรจ้าเนี่ยค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์ในเอ่อเขาเรียกว่าในช่วยในการประชาสัมพันธ์ทำไมถึงได้เลือกเป็นดีเจเพชรจ้าคะ
คือ ดี เจ เพชรจ้าเนี่ยเป็นกูรูเรื่องรถอยู่แล้ว แล้วก็ชอบที่จะแบบสะสมรถหรือว่ามีความเข้าใจเรื่องรถ แล้วก็พิถีพิถันในการเลือกการใช้งาน ไม่ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับรถนะคะ แล้วก็ ทั้งสไตล์แล้วก็ ไลฟ์สไตล์ของเขา ด้วย แล้วก็ลุค image เนี่ยเขาจะคือเหมาะกับฟิล์มเซรามิกที่มี มี เอ่อมีลุคที่แบบเข้ม วี ไอ พี อะไรแบบเนี้ยค่ะ ซึ่งเราก็เลยเลือกเขาที่จะเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ยังยังคงใช้เขาต่อเนื่องอยู่อะค่ะ
จะมีภาพยนตร์โฆษณาออกมาใหม่อะไรยังไงไหมคะเพื่อเป็นการโปรโมตตัวฟิล์มตัวนี้ด้วย
มีค่ะ ตอนนี้ตอนนี้เราเราได้ทำหนังโฆษณาใหม่ซึ่งออกได้ประมาณ
ตั้งแต่ต้นปีค่ะ
เดือน ประมาณเอ่อเดือนสองเดือนน่ะเนี่ยค่ะค่ะแล้วก็กำลังจะทยอย launch ต่างๆไปตามสื่อต่างๆทั้งออฟไลน์ออนไลน์ค่ะ
feedback เป็นยังไงบ้างคะสำหรับฟิล์มตัวนี้
ตอนนี้คือตอนนี้คือเอ่อค่อนข้างประสบความได้รับความนิยมนะคะแล้วก็ยอดขายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ตัวเนี้ยต้องบอกก่อนว่าเราจับเอ่อตลาด high-end ซึ่งคือยอดเนี่ยจะไม่ได้แบบบูมเหมือนเหมือนแบบตลาด mass คือจะค่อนข้างเราเราค่อนข้างลูกค้าที่จะเลือกใช้ฟิล์มตัวเนี้ยก็จะค่อนข้างแบบพิถีพิถันมากขึ้นรวมถึงตัวแทนจำหน่ายอะเราจะไม่ได้แบบวางจำหน่ายแบบ mass เหมือนของ Hi kool อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเป็นฟิล์มที่ต้องที่คนที่มีกำลังซื้อแล้วก็อยากได้ฟิล์มที่ดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนนี้พอจะบอกราคาเริ่มต้นได้ไหมคะเป็นราคาเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นเก่งเล็กใช่ไหมคะ อยู่ที่แปดพัน
อืมประมาณ
จริงๆราคาประมาณแปดแปดพันถึงหมื่นกว่าค่ะ
จริงๆเนี่ยจะมี
ใช่ใช่ประมาณเนี้ยค่ะ
ครับ ขึ้นขึ้นอยู่กับขนาดรถด้วย
ขึ้นอยู่กับขนาดรถด้วย
ครับ
แล้วก็ให้ฝาก
จริงๆเพิ่มเพิ่มเติมตัว Beyond นิดนึงนะครับจริงๆถ้าสมมติว่าพี่ๆได้สื่อมวลชนเนี่ยได้ไปงานมอเตอร์โชว์นะครับก็เรามีมีติดให้ให้ดูอยู่นะครับก็จาก feedback ที่ผ่านมาประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะครับก็เอ่อมีลูกค้าเข้ามาดูนะครับแล้วก็ให้ความสนใจในในในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีมีมีติดไปแล้วบ้างพอสมควรนะครับทุกคนก็ให้การยอมรับนะครับว่าฟิล์มตัวนี้สามารถลดความร้อนได้ดีนะครับเอ่อพวกสัญญาณ จี พี เอส Easy Pass Tag Infrared เข้าหมู่หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ไม่มีปัญหานะครับที่ผ่านมาก็ยังไม่มีเอ่อตอบกลับมาว่าไม่ไม่โอเคเท่าไหร่เลยครับส่วนใหญ่จะเป็นทุกคนทุกคนติดแล้วพอเราฟังจากผู้ใช้งานจริงอะนะครับก็ทุกคนให้การยอมรับแล้วก็บอกว่าดีของดีจริงๆนะครับผมที่ผ่านมา
ในส่วนของมาตรฐานการติดก็คือจะเท่ากันหมดไม่ว่าจะมาติดที่ Hi kool หรือว่าไปติดที่ตัวแทนจำหน่ายก็คือทุกอย่างจะผลงานออกมาคือเป๊ะเหมือนกันหมดเลยอย่างนี้ไหมคะ
ครับ ครับ
คือคือจริงๆแล้วทางไฮคูอะค่ะนอกเหนือจากการให้ความสำคัญในด้านของสินค้านวัตกรรมแล้วอะนะคะทางไฮคูก็ยังเน้นความสำคัญในเรื่องของการติดตั้งการให้บริการนะคะดังนั้นคือทางทางบริษัทจึงจัดตั้งโครงการ Smart Service นะคะ ค่ะเป็นหลักสูตรในการ training เพื่อยกยกมาตรฐานระดับช่างให้ให้ได้มาตรฐานสากลอย่างในห้องนี้ค่ะก็เป็นห้องสำหรับ training ของช่างเรามีทั้งเป็นภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะทฤษฎีก็คือจะให้ความรู้ในเรื่องของฟิล์มกรองแสงเบื้องต้นให้กับช่างแล้วก็มีภาคปฏิบัติที่ที่ต้องได้รับมาตรฐานการติดตั้งและเทคนิคที่จำเป็นค่ะ
แสดงว่าทางบริษัทเองก็มีการเขาเรียกว่าเหมือนไป recheck ตามแต่ละตัวแทนจำหน่ายที่รับติดตัวฟิล์มตัวนี้ด้วยใช่ไหมคะว่าคุณภาพแบบว่าติดไปแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยของสำหรับตัวช่างอะค่ะ
มีครับ
คือเรามีการ
ค่ะ
training ช่างในตัวแทนจำหน่ายที่จำหน่ายฟิล์มกรองแสง Hi kool อยู่เรื่อยๆค่ะ แล้วก็จัดตั้งเป็น
ใช่ค่ะ
Smart Service
ค่ะ
Training Center ค่ะ
และในอนาคตก็ยังมีแผนการที่จะร่วมมือกับภาครัฐที่จะช่วยส่งเสริมการจ้างงานในในฝีมือของฟิล์มในฝีมือของช่างติดตั้งในอนาคตด้วยค่ะเพื่อกระจายกระจายช่างต่างๆที่ได้มาตรฐานเนี่ยค่ะสู่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของเราด้วยค่ะ
คือต้องบอกว่าช่างฟิล์มเนี่ยค่อนข้างขาดตลาดมากๆในฟิล์มกรองแสงนะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่ที่เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆค่ะ
เป็น
ครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เลยให้ความสำคัญตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ
จริงๆเป็นงานฝีมือครับ เพราะว่าถ้าพี่ๆทราบเนี่ยเอ่อฟิล์มกรองแสงมันเป็นงาน handmade เนาะนะครับเอ่อการมีประสบการณ์เยอะๆเนี่ยครับมันทำให้การติดตั้งเนี่ยครับมันมันมีเอฟเฟกต์มี defect น้อยลงนะครับผมครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากสักนิดนึงค่ะฝากตัวฟิล์มตัวใหม่รวมไปถึงช่องทางการติดต่อหรือก็ติดตามอัปเดตข่าวสารของตัว Hi kool เองอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเดือนเมษาเนอะมีนาเมษาเนี่ยคือหน้าร้อนที่สุดนะคะ ก็คือเอ่อฝากฝากสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงหรือไม่ก็ออกรถใหม่ในช่วงเวลานี้นะคะ อยากให้นึกถึง Super Hi-Kool Beyond Ceramic ด้วย ซึ่งเป็นคือการันตีว่ากันความร้อนดี แล้วก็เป็นฟิล์มเซรามิกที่เหนือกว่าฟิล์มเซรามิกทั่วไปจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเคลียร์ความชัด Easy Pass ผ่าน แล้วก็เรื่องการกันความร้อนนะคะ และตอนนี้คือเราก็มีออกงานอีเวนต์อยู่ที่มอเตอร์โชว์ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในงานนะคะ แล้วก็มีอาจจะมีของแจกในบูธด้วย มีแฟลชนาทีทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอเชิญชวนคุณลูกค้าทุกคนที่สนใจนะคะ เอ่อ เข้ามาชมที่บูธด้วย แล้วก็ฝาก Super Hi-Kool Beyond Ceramic ด้วยนะคะ
ครับ
เสริม Facebook Fanpage หน่อยค่ะติดตามได้ Facebook Fanpage หรือเว็บไซต์ยังไงบ้าง
อ๋อ ติดตาม
อันนี้ติดตามเอ่อ
ข่าวสารของ
ครับ
Hi kool แล้วก็ Super Hi-Kool Beyond Ceramic ได้ที่ Facebook Hi kool Film นะคะ แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮคูฟิล์ม ดอท คอม นะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เชิญค่ะท่านไหนถามเพิ่มเติมไหม
ขอขอ ขอสอบถามนิดนึงครับพอดีเห็นในบูธมอเตอร์โชว์ครับเรามีการนำ Ora Good Cat นะครับซึ่งเป็นรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมาติดฟิล์มตัวเนี้ยตัว Beyond Ceramic เนี่ยครับอันเนี้ยครับทางบริษัทมีแนวคิดยังไงเกี่ยวกับการบุกตลาดรถยนต์ไฟฟ้าครับเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจอยู่พอดีเลยครับ
คือเอ่อในตลาดตอนนี้ค่ะรถ อี วี หรือเอ่อ Electric Vehicle ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือกำลังเป็นเทรนด์ไม่ว่าจะเป็น Ora Good Cat หรือว่าบูธรถทั่วไปอะค่ะที่ที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยค่ะก็คือค่อนข้างได้รับความสนใจจากลูกค้าแล้วก็คิดว่าในอีกไม่กี่ปีมานี้คือรถน่าจะเปลี่ยนเป็นเป็น อี วี car เยอะขึ้นมากๆค่ะซึ่งฟิล์มกรองแสงที่ที่เราที่เราเปิดตัวเนี่ย Beyond Ceramic อะก็คือเป็นฟิล์มที่ไม่ได้บล็อกสัญญาณดิจิตอลต่างๆใช่เราก็สามารถติดติดได้กับ อี วี car ซึ่งไม่ว่าจะเป็น Easy Pass หรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรือว่าสัญญาณดิจิตอลต่างๆเนี่ยมันก็สามารถผ่านได้หมดนะคะอืมเพราะว่าเอ่อฟิล์มเซรามิกของเราเนี่ยในในคือจริงๆฟิล์มเซรามิกของเราเนี่ยจะมีสองแบบคือเป็น Ceramic Plus กับเซรามิกเอ่อ Beyond Ceramic Plus กับ Beyond Beyond Ceramic เฉยๆซึ่ง Beyond Ceramic เฉยๆเนี่ยจะไม่มีส่วนผสมของโลหะซึ่งไม่ทำให้ไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลต่างๆอันเนี้ยก็คือสามารถติดได้กับรถ อี วี ได้ทั้งหมดหรือจะเป็นที่รถที่ไม่ใช่ อี วี ก็ได้ก็สามารถติดได้เหมือนกันคือเราก็เลยนำตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นเป็นแบบร่วมไปกับเทรนด์ตรงนี้อะค่ะ
เราเรามีเป้าหมายเรื่องของส่วนแบ่งที่เราอยากจะเข้าไปบุกในตลาด อี วี คร่าวๆในใจบ้างไหมครับ ตรงนี้
ใช่ค่ะเราก็คือคือฟิล์มของเราสะก็คือเป้าหมายก็คือทั้ง maintain ตลาดเดิมแล้วก็บุกตลาดรถที่เป็น อี วี ด้วยอะค่ะเพราะว่าจริงๆฟิล์มเซรามิกต้องบอกว่าไม่บล็อกสัญญาณดิจิตอลอันเนี้ยก็คือคือเป็นเป็นปัจจัยหลักที่ที่สามารถติดได้เข้ากับรถ อี วี อะค่ะ
ในส่วนสื่อมวลชนท่านไหนมีประเด็นเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเปิดตัว พี วี ซี ตัวใหม่ที่เป็นตัวของผลิตภัณฑ์ Product Super Hi kool Beyond Ceramic ให้ดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะทางคุณแก้วค่ะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์เรื่องของ Smart Service อะค่ะ จะพานำชมในห้องติดตั้งฟิล์มเพื่อให้เห็นมาตรฐานของ